ครับวันนี้นะครับช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็ได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ ที่วัดภูปังนะครับ นะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะครับ ของตรงบริเวณที่ พญานาคนะครับ แล้วก็จะมีศาลพระพรหมนะครับก็มีพระพรหมนะครับ แล้วก็จะมีไปไหว้สมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับ ก็คือเป็นพระปาง จักรพรรดินะครับ ทรงเครื่องนะครับ ก็เลยเป็นสถานที่แนะนำนะครับ มาที่ เที่ยวชมมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มากราบไหว้นะครับพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็มีนะครับสถานที่ นะครับ ผมบรรยากาศดีนะครับ ผม นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ มาบูชานะครับ ปู่พญานาคราช เห็นว่าเป็นเรืองแสงด้วยนะครับเรืองแสงด้วยนะครับผมตอนกลางคืนนะครับ คงจะสวยงามน่าดูเลยนะครับ ผม ก็จะมี บูชาพระกิ่งชนะมารนะครับเป็นคำบูชาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีคำบูชาพญานาคราชนะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับ ฝนจะตกนะครับผม ข้างๆก็จะมีน้ำด้วยนะครับ มีน้ำนะครับ ผมมีน้ำด้วย อ่าครับดูแล้ว ทรงพลังเข้มขลังนะครับ พญานาคราชนะครับ ผมท่านดูแลพระพุทธศาสนานะครับ ปกป้อง พระพุทธศาสนานะครับ มาขอพรท่านก็เป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของท่าน นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมากล่าวคำขอพรนะครับ
อันนี้เป็นหนังสือ
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เรามาลอยนะครับ บูชานะครับ ที่เป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็จะมีที่ผูกผ้าด้วยนะครับ มีการผูกผ้าหลายสีนะครับ ของพญานาคราชนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปข้างในนะครับ
ตรงนั้นยังไม่ได้ไป
อืมใช่ ตรงนั้นเป็นไหว้พระ ไหว้พระ ก็จะมีรูปหล่อบูชานะครับ ของหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตนะครับ เป็นรูปหล่อ น่าจะเป็นอ่าคล้ายๆไม้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นโลหะ หรือว่าอาจจะเป็นปูนนะครับ เพียงแต่ว่าทำให้เป็นเหมือน ไม้นะครับผม ก็จะมีของใหญ่ๆนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นำมาผูก ได้นะครับ หลายสีนะครับ ที่เป็น ตรงเศียรนะครับของพญานาคราชนะครับ ก็มีการทำบุญตามจิตศรัทธานะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็น ทำเป็นที่ สวยงามนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ผมก็เป็นบรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ไม่ร้อนด้วยนะครับ ไม่ร้อนคนก็มาเรื่อยๆนะครับ มาไหว้พระทำบุญนะครับ นี่ คนก็เริ่มทยอยมานะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะครับ วันหวยออก ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ ร่มรื่นดีครับร่มรื่นดี สำหรับตรงนี้ก็เป็น ที่บูชานะครับมา หลวงพ่อสนนะครับพระนารโยนะครับผม ก็จะมีปู่กรรม แล้วก็จะมี รูปหล่อนะครับผม หลวงปู่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับของพญามุจลินนะครับนาคราช นะครับองค์พญามุจลินนะครับผม ซึ่งท่านก็เป็นพญานาคนะครับชั้นสูง ที่มีฤทธิ์เดชนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ที่อุโบสถนะครับ วัดภูตังฮะ
ไปเอาพวงมาลัยในรถให้หน่อย พวงมาลัยในรถ
โอ้สวยมากเลย
หลงไปเอาให้หน่อย เอาพวงมาลัยในรถให้หน่อยพ่อจะมา
ก็จะมี น่าจะเป็นพระพรหมนะครับผมพระพรหมเก้าหน้านะครับผมมีเก้าหน้าครับก็จะมีเรือด้วยนะครับ มีเรือด้วยนะครับมีเรือ แล้วก็มาทำบุญตรงนี้นะครับทำบุญตรงนี้นะครับผม โอ้บรรยากาศลมดีมากนะครับวันนี้นะครับผมบรรยากาศร่มรื่นนะครับ บูชาพระพรหมนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเมตตามุทิตากรุณาอุเบกขานะครับ อืมครับรอบๆก็จะเป็นพญานาคแล้วก็จะมีน้ำรอบล้อมรอบนะครับผม นะครับวันนี้อากาศฝนตกนะครับนี่ครับ ลมมานะครับลมมาฝนกำลังมานะครับข้างหน้าก็จะเป็นศาล เอ่อที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนี่ครับผม ฝั่งนี้เป็นทางหางนะครับทางหางพญานาคราชนะครับผม นะครับที่วัดภูปังก็ จัดได้ดีครับผมเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมมีทางเดินแล้วก็มีต้นไม้นะครับมีที่นั่งนะครับ นะครับมีที่นั่งนะครับผมแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับทางเดินก็ทำเป็นไม้นะครับผม วัดภูปังนะครับนี่ถ่ายรูปได้นะครับมีการจัด สวยงามนะครับผมสวยงามสวยงาม ก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับน้ำตกแล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ เซลฟี่เซลฟี่เห็นไหม
เอ๊ะ
อืม อืมตรงนี้เป็นน่าจะเป็นอัฐบริขารหลวงปู่มั่นบอก
หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นกุฏิหลวงปู่มั่น
โอ้เป็นอธิธาตของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยนะครับ
เออ ถ่ายอะไร
อืม อธิธาตนะครับของหลวงปู่มั่นนะครับผมมีด้วยนะครับ ที่วัดภูปังนะครับนี่ก็มีรูปถ่ายต้องขออนุญาตหลวงปู่นะครับ
ของหลวงปู่ถ่ายรอยมะพร้าว
อืมครับผม ฝนเริ่มตกแล้วครับฝนตกฝนตกพอดีนะครับตรงนี้ก็เป็นรูปหล่อนะครับบูชา นะครับผม ก็มีรูปถ่ายของหลวงปู่หมุนด้วยนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ ฝนตกแต่ฝนตกนะครับผม ฝนตกช่วงนี้ฝนตกบรรยากาศก็ ท่านพญานาคราชคงประพรมน้ำมนต์นะครับช่วงนี้เป็นพายุเข้านะครับ ห้องน้ำก็ทำแบบสะอาดสะอ้านนะครับจัด ห้องน้ำนะครับนี่ครับห้องน้ำดูเป็นสัดส่วนนะครับนี่มีของผู้ชายของพระ คนพิการแล้วก็ของผู้หญิงนะครับ แบ่งเป็นสัดส่วนนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่น นะครับมีร้านจำหน่ายโอท็อปนะครับกระเป๋านะครับผม ฝนตกพอดีเลยนะครับฝนตกพอดี นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ มากราบไหว้นะครับขอพรนะครับ พระนเรศวรมหาราชนะครับ พระพี่นางสุพรรณกัลยานะครับผมแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็จะมีรูปบูชานะครับ ภูมิพลภิกขุนะครับซึ่งเป็น เสด็จพ่อรอเก้านะครับที่ท่านเคยอุปสมบทนะครับ ครับบรรยากาศข้างในนะครับ ก็จะมีซุ้มทางเดินนะครับทำสวยงามนะครับหนุนถ่ายรูปสวยมากนะครับ นี่ครับผมนี่ นะครับ ทางเดินนะครับกันฝนนะครับแล้วก็มันจะมีรูปต่างๆนะครับนี่ นะครับ รูปถ่ายต่างๆกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับนี่พิธีทางศาสนาก็จะมีการ ถ่ายแล้วก็มาติดไว้ตรงทางเข้านะครับนี่ เป็นทางเดินไปอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่ครับผม นี่สวยสวยงามสวยงามนะครับผมรูปมากเยอะแยะมากมายเลยนะครับ กิจกรรมต่างๆของวัดภูปังนะครับ อืมก็เป็นพระเดชพระคุณพระเทพมงคล ญาณนะครับวิหลวงปู่สนนะครับอานาลโย เจ้าอาวาสวัดพุทธบูชากรุงเทพนะครับเป็นประธานอุปถัมภ์ผู้ก่อสร้างวัดภูปังนะครับวัดป่าภูปัง นะครับผมส่วนตรงนั้นนะครับก็จะเป็นตรงที่ มีสมเด็จ พระมหาจักรพรรดินะครับเป็นพระจักรพรรดินะครับทรงเครื่องนะครับ ทำได้สวยงามนะครับอยู่ตรงอุโบสถ แต่ฝนตกพอดีเลย ครับฝนตกพอดี นะครับตรงข้างหน้าครับก็มีพระออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ฝนบรรยากาศฝนตกเลยนะครับวันนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีต้น นะครับสวยงามมาถ่ายรูปสวยดีนะครับตรงนี้นี่ ก็จะมีการวางหินนะครับวางหิน ครับ อืมครับเป็นทางเดินสำหรับถ่ายรูปได้นะครับ นี่ครับผมตรงติดติดกับ พญานาคราชนะครับตรงล้อมรอบก็จะเป็น ต้นไม้แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับแต่ว่าเป็นต้นสวยงามนะครับถ่ายรูปก็สวยนะครับ นะครับพ่อใหญ่โจบ้านนครก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับจะได้ นำคลิปดีๆนะครับคลิปดีๆวิดีโอต่างๆนะครับมาแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาทำบุญนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็จะมีที่นั่งด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อืม อืมครับมีที่นั่งด้วยนะครับตรงนี้นะทางเข้า สวยงามนะครับ ตกใจหมดเห็นหมา ตกใจหมดนะครับ มีร่มด้วยนะครับสวยงามนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม